9 กัณฑ์มัทรีหลวงพ่อ
เป็นกัณฑ์ที่เรียกว่าชุลมุนวุ่นวายพอสมควร พระนางมัทรีเข้าป่าหาผลไม้ ผลไม้ไม่ค่อยมีเหมือนแต่ครั้งแต่ก่อน ก็หายากลำบากพอสมควร แต่นี้หาไปหามาก็ได้ผลไม้มานิดหนึ่ง พอสมควรแล้วก็เห็นว่าบ่ายคล้อย พอสมควรแล้วก็คิดถึงลูกทั้งสอง โดยเฉพาะกัณหาที่คงจะหิวเสวยนมแล้ว พระนางมัทรีก็เห็นว่าพอสมควรบ่าย 3 โมงกว่าๆ ก็เลย จะรีบกลับไปยังอาสมเพื่อไปดูลูกน้อยทั้งสอง ในระหว่างที่พระนางมัทรีกำลังเดินทางมาถึงเขาช่องแคบ ตอนนั้นมีเทพบุตรเทพธิดาหรือเทวดา ที่อยู่ณที่ตรงนั้น ก็ได้เห็นเหตุการณ์ตลอด ถ้าปล่อยพระนางมัทรีไปถึงตอนนี้ การทำทานของพระเวสสันดรนั้นคงไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ก็เลยแปลงร่างเป็นสองเสือสามสัตว์สกัดหน้าพระนางมัทรีไว้ ไม่ให้มัทรีไปได้ ขัดขวางทางเอาไว้ พอมัทรีจะไปก็คำรามเสียงเหมือนจะกัด แต่แล้วก็ไม่ได้กัดอยู่อย่างนั้นเอง มัทรีก็ไม่กล้าไป อยู่ตรงนั้นจนเย็นพอสมควรแล้วก็อ้อนวอนว่าพี่เสือจ๊ะ พี่เสือจ๋า โปรดเมตตามัทรีด้วย ลูกน้อยทั้งสองของมัทรี คงจะหิวนมแทบแย่ ขอให้หลีกทางให้แก่พระนางมัทรีเถิด ในที่สุดสองเสือสามสัตว์ที่จำแลงร่างมานั้น ก็ได้หลีกทางให้กับพระนางมัทรี พระนางมัทรีเมื่อได้ทางแล้ว ก็รีบหาผลไม้วิ่งไปยังอาสม พอวิ่งไปถึงอาสมแล้วก็ไม่เห็นลูกน้อยมารับอีกเช่นเคย ก็เลยมองหาตรงนั้นมองหาตรงนี้ มองซ้ายมองขวาไม่เห็น เห็นแต่รอยเท้าที่จาชูชกบรรทุกกระชากลากดึง นี่คงเกิดอะไรขึ้นกับลูกแน่ๆ แต่ไม่รู้ลูกอยู่ที่ไหน ใครเล่าจะรู้ เอาเถอะ เราจะถามองค์พระเวสสันดรจะดีกว่า พระนางมัทรีก็เลยเข้าไปเพื่อถามพระเวสสันดร พอเข้าไปถามพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็เฉยๆ ไม่ตอบอะไรสักคำ และพระองค์มองเห็นว่ามัทรีนี้กำลังเศร้าโศก ถ้าบอกอะไรตอนนี้คงจะรับไม่ได้ ก็เลยได้เปลี่ยนอารมณ์พระนางมัทรี ด้วยการกล่าวตำหนิติเตียนในเชิงหึงหวงในลักษณะอย่างนี้ ว่าโอ้แม่ แม่ สำราญเนาะ สำราญเนาะ เนาะมันดีนะ แต่ว่าเมียรักไม่อยากเอาอย่าง ไปหลงละเลออยู่ในดงนาง ไม่ยอดนางกัลยาณี ว่าเย็นเย็นเย็นจนบัดนี้ ว่าเพิ่งกลับมา เมื่อตอนเช้า เจ้าแลงร้องไห้ สำออยผัว เจ้าทำจริตหรือว่าผิดความชั่ว นึกเสียว่าผัวจะรู้ไม่ทัน ว่าตัดยศที่มันหมดอำนาจ ตัดยศที่มันหมดอำนาจ ประชาราษฎร์เขาลงกราบเรียน ลูกพ่อตัดยศหรือว่าปลดเกษียณ ออกจากสังเวียน ว่าออกจากวัง ว่านางสำออย สำออย ว่าลอยหน้าตาม บิดาห้าม เจ้ากลับโมหัง ว่าตัวเป็นไม้ ถูกชายทิ้งขว้าง เจ้าหาเหตุอ้าง มาบังองค์ว่าอยู่ในวัง เจ้านั่งลอยหน้าเป็นพญาราชหงส์ ถูกตัดยศ มาอยู่ดง บำเพ็ญองค์ ว่าบวชเป็นชี ถือตบะ เอ้ยสละทิ้งยศ เป็นดาบสละดาสินี ฉัตรลูกไม้ บรรดามี ว่าข้าทั้งสี่ ก็พรวนแพร่สงสารเพียงลูก ลูกน้อยๆ มันคอยชะเง้อ มันคอยชะเง้อ คอยหาแต่แม่ แม่มันมัวแต่ตะแลแต่แต่ ก็ทำเป็นแม่ ว่าลูกไม่มี ไอ้พวกนักติดมิตรทยาทรที่ทำให้หล่อนละเพลิดเพลิน ในทางโลกีจึงเห็นว่าคนอย่างพี่ พิเวศ มันหมดเสียแล้ว